วันปีใหม่ไทยของเรานะครับ ก็ผมก็ขออวยพรพัฒนานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่เรา เคารพนับถือนะครับ ได้ดลบันดาลนะครับให้ทุกท่านนะครับ ท่านผู้บริหารท่านบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกท่านให้มีความสุขความเจริญนะครับและสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญเฮงๆรวยๆนะครับ ตลอดปีใหม่ครับครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
ถือว่าเป็นประเพณีและเป็นวัฒนธรรมของพวกเราชาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต2นะครับที่ประวัติที่ปฏิบัติกันมาโดยยาวนานถึงแม้จะมีในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารนะครับเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานในระดับสำนักงานเขตนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทาง คณะคุณครูนะครับจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการเตือนใจ
ท่านผู้อำนวยการรังสรรค์นพสกุลค่ะ จากโรงเรียนเทพลีลาค่ะ ลำดับต่อไปท่านผู้อำนวยการธัญมัยชล่ามเขตจากโรงเรียนบดินทร์เดชาศรีสิงหเสนี4ค่ะ
และท่านผู้อำนวยการนะครับคมศักดิ์หานสิงห์นะครับจากโรงเรียนประทุมคงคาครับ โรงเรียนอะไร ในสังกัดเขตพื้นที่ของเรานะครับยังประกอบไปด้วยท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่วันนี้มาร่วมนะครับในพิธีรดน้ำขอพรนะครับ ที่จัดขึ้นในเขตพื้นที่ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป องเพลงโทนโนนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนเงจะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกลายคนพันกลัวควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
เป็นสถานีแถวมีนบุรี มีสถานีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเอง
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงทองที่ผมที่เป็น
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ